สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็ ไม่มีอะไรนะครับก็มาถ่ายรถ ดั้มให้ดูนะครับ เป็นรถขนดินนะครับ วันนี้ก็เทเตรียมปลูกบ้านนะครับ ก็จะทำบ้านหลังเล็กๆนะครับ นี่นะครับก็ถ่ายมาฝากนะครับ ตัวนี้ก็เทไม่เยอะนะครับก็จะเทประมาณ30รถนะครับ นี่นะครับตัวนี้นะครับบ้านก็จะทำแนวโมเดิร์นนะครับ ก็จะทำเองนะครับ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็รอติดตามตอนต่อไปนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ